ย้อนฟังหรั่งพระนครอดีตขาใหญ่ในเรือนจำเล่าชะตากรรมนักโทษหน้าตาดีผิวพรรณดีจะกลายเป็นที่หมายปองของคนคุกข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่นาทีนี้คงไม่มีข่าวคราวใดจะได้รับความสนใจไปมากกว่าปมการเปิดโปงธุรกิจเครือข่ายยักษ์ใหญ่อย่าง The Icon Group ซึ่งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ก็มีทั้งเหล่าผู้มีอิทธิพลนักธุรกิจคนดังรวมถึงนักแสดงชื่อดังของไทยที่ตอนนี้กำลังถูกคุมขังในความผิดฐานร่วมฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จการพลิกชีวิตจากดาราเป็นผู้ต้องหาทำให้ประชาชนทั้งหลายต่างอยากรู้เกี่ยวกับชีวิตในเรือนจำอยากทราบว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับสิ่งใดบ้างด้วยเหตุนี้โลกออนไลน์จึงพากันขุดคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตในเรือนจำโดยหนึ่งในคลิปที่กำลังได้รับความสนใจมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเล่าเรื่องในคุกตอนที่ สามสิบสี่ โสเพณีในขังชายจากช่อง YouTube หรั่งพระนคร Official นชไม่ทิ้งกันของหรั่งพระนครหรืออัครินทร์ปูรีอดีตนักโทษเรือนจำที่ได้กลับใจผันตัวมาผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องราวในฮ่องกงคลิปดังกล่าวได้เล่าเรื่องราวยอดน้องและยอดสวยซึ่งเป็นชื่อเรียกของนักโทษชายหน้าตาดีผิวพรรณขาวผ่องที่มักจะถูกนักโทษทั้งหลายหมายป้องเนื่องจากหลังถูกคุมขังในเรือนจำนานๆไม่ได้ออกไปเจอหญิงสาวจะเกิดอารมณ์เบี่ยงเบนทางเพศได้ชอบพอในเพศเดียวกันหรือมองว่าผู้ชายสวยซึ่งตอนหนึ่งหรั่งพระนครได้เล่าว่าตั้งแต่เข้าเรือนจำแรกๆเคยถูกกระทืบเพราะไม่ยอมให้ขาใหญ่ล่วงละเมิดโดยหลังจากถูกย้ายออกจากเรือนจำระยองมาอยู่ที่เรือนจำคลองเปรมก็มีนักโทษเด็กหนุ่มอีกคนที่ถูกย้ายมาพร้อมกันคนนั้นเป็นเด็กหน้าตาดีผิวขาวซึ่งตนก็หมายมั่นว่าจะเอาเด็กคนนี้มาทำเป็นยอดน้องยอดสวยเริ่มต้นจากการเอาเด็กคนนี้มาอยู่ข้างกายเมื่อได้รับของดีๆของที่เป็นที่ต้องการในคุกก็จะให้น้องคนนี้ได้กินได้ใช้ก่อนเพื่อให้รู้ว่าเขาได้รับสิทธิพิเศษจากขาใหญ่อย่างเรายามนอนก็มักจะให้น้องมันนอนแนบชิดมีกอดมีหอมเหมือนทำกับผู้หญิงจากนั้นผ่านไป สองถึงสาม คืนก็จะเริ่มจัดการล่วงละเมิดด้วยการข่มขู่ให้ยอมจากนั้นก็จะล่วงละเมิดทางเพศน้องแต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้ได้สติกลับมาคือคำพูดของน้องผู้ชายคนนั้นที่บอกว่าพี่ผมก็ผู้ชายเหมือนกันจากคำพูดสั้นๆนั้นทำให้ตนนึกย้อนกลับไปที่เคยโดนกระทืบโดนทำร้ายเพราะไม่ยอมให้ขาใหญ่ล่วงละเมิดเมื่อได้สติกลับคืนก็ตัดใจไม่กระทำล่วงละเมิดน้องคนนั้นอย่างไรก็ดีสำหรับเรื่องราวชีวิตในเรือนจำยังมีอีกมากมายใครที่สนใจก็สามารถไปรับชมได้ที่ช่อง YouTube หรั่งพระนคร Official นชไม่ทิ้งกันขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ